สวัสดีค่ะ วันนี้เห็นเสื้ออะไรไหมคะ ไอ้หัวนมหัวนมปิดไว้ก่อนเห็นไหมเห็นไหม ค่ะอยากเป่าอย่างเดียวก็ได้ ทรงพระเจริญนะคะทรงพระเจริญโอเค แล้วก็ของพี่โจด้วยนะคะโจก็ใส่ นะคะเนี่ยนะคะทรงพระเจริญโอเค ก็ เป็นของ Miss เอ ซี ดี ซี สองพันสิบสาม นะคะที่เราจะนำรายได้ส่วนหนึ่งไปบริจาคนะ Miss เอ ซี ดี ซี Pageant สองพันสิบสาม เอาไป สองร้อยห้าสิบ บาทโทรสั่งเดี๋ยวพี่จะมีเบอร์โทรโทรสั่งนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะทรงพระเจริญซื้อก่อนรีบๆซื้อก่อนวันที่ห้าธันวานะคะ มาสัมภาษณ์หนุ่มๆนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นหัวเป็นนายแบบให้ให้ช่างอาร์มนะคะเป็นแบบตัดผมให้น้องอาร์ม แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเป่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงลูกอ่าทำงานที่ไหน
ร้านร้านข้าวมันไก่ครับ
อ่ามานี่ก่อนทำงานที่ไหนนะ
ร้านข้าวมันไก่ครับ
ร้านข้าวมันไก่ รู้เลยว่าเป็นคนที่ไหน
เป็นเมียนมาครับ
คนเมียนมาครับ
อาเซียนเพื่อนร่วมอาเซียน
ข้าวมันไก่พี่แจ๊คจะไปกินตอนเช้า
เอ ซี เอ อี ซี
ข้าวมันไก่นะไปซื้อจานเท่าไหร่หกสิบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าน้ำจิ้มสามหยด
เออน้ำเย็นเดียว
นิดใช่ไหมนิดเดียวใช่ไหม พี่แจ็คเลยบอกว่าถ้าอร่อยนักหนาเนี่ยให้เจ้าของร้านเก็บไว้กินเองให้แจ๊คกินนะกินคนเดียวไปเลยถ้าอร่อยก็ไม่ต้องขายนะ และบางทีถ้าเจ๊ไม่อยู่ทำยังไงพี่แจ็คบอกว่ายังไง เอาไปหยอดน้ำท่อน้ำทิ้ง <laughs> ก็ข้าวมันไก่แต่เราไม่บอกว่าชื่อยี่ห้ออะไรใช่ไหม ไม่ต้องพูดเนาะอันนี้ทำงานอยู่แถวสยามร้านข้าวมันไก่ห้าสี่ห้าบาท อันนี้ตาผมแล้วชื่ออะไรคะ
ที่ไหนครับ
ชื่อไหน ขายข้าวมันไก่อยู่ข้างล่างเอ้ย ไม่เอา เราเนี่ยนะคะเนาะเออหน้าตาดีชอบเล่นเฟซบุ๊ก เล่นเฟซบุ๊กหรือเปล่า อ่าเขาชอบเล่นเฟซบุ๊กนะยังไม่มีแฟน มาดูเร็วๆโอเคอย่าลืมไปซื้อนะซื้อนี่ด้วยนะเสื้อทรงพระเจริญนะ ขอบคุณค่ะ